นักเรียนนักศึกษามาร่วมกันวาดภาพที่บริเวณถนนสะพานขาวภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ จุดนี้เป็นพื้นที่ที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานศิลปะแบบง่ายๆ ซึ่งส่วนใหญ่จากที่ผู้สื่อข่าวไปสังเกตนะคะ จะพากันวาดเป็นรูปหัวใจแสดงความรักผ่านงานศิลปะ เนื่องจากการกิจกรรมศิลปะถนนศิลปะนี้ ปีนี้จัดตรงกับวันวาเลนไทน์ค่ะ ก็เลยจัดในงานธีมอาร์ตวาเลนไทน์
ปีนี้เป็นครั้งที่ 22 แล้วนะครับที่คณะศิลปกรรมศาสตร์เรา ใช้พื้นที่นะครับของมหาลัยขอนแก่นนะครับในการเปิดเขาเรียกว่า วิชาการข้างถนนเนาะหรือ ARTLENS ที่เราเข้าใจกันนะครับปีนี้ครบปีที่ 22 นะครับซึ่งเราคิดว่า เราเติบโตมา 22 ปีแล้วนะครับแล้วก็เรามีเครือข่ายที่เข้าร่วมเยอะแยะเลยนะครับปีนี้ก็เลยพยายามหาคอนเซปต์ครับ ว่าปีนี้เราจะหาคอนเซปต์อะไรซึ่งพอดีเราที่ประชุมเรากำหนดกันว่ามันตรงกับวันที่ 14 พอดีนะครับซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์เราก็เลยคิดเป็นธีมงานขึ้นมาครับเป็น ARTlentine
ภายในงานค่ะก็ยังมีคู่รักหนุ่มสาว คู่รักกลุ่มเพศที่หลากหลายเข้าร่วมกันในวันแห่งความรัก รวมถึงการแสดงความรักของคนในครอบครัวนะคะ อย่างแม่ลูกคู่นี้ค่ะบอกว่าชอบงานศิลปะมาทุกปี ตั้งแต่เรียนหนังสือจนถึงตอนนี้ทำงานแล้ว ก็พาแม่มาเที่ยวชมงานศิลปะด้วย ครั้งนี้ตั้งใจจะซื้อของที่แม่อยากได้ในงานนี้ให้ด้วย
จริงๆก็พาจริงๆตั้งใจพาแม่มาดูงานพวกงานฝีมือเพราะว่าเราสองคนชอบ ARTLENS แบบงานฝีมืออยู่แล้วอะค่ะก็รู้สึกว่าวันแม่ก็เลยถ้าเขาชอบอะไรก็จะซื้อให้เขา ใช่เพราะว่าเขาไม่ค่อยบอกว่าอยากได้อะไรแต่ว่าถ้าเห็นเขาชอบอะไรก็เดี๋ยวซื้อให้เขา มีก็เยอะเหมือนกันค่ะจริงๆเขาเองก็แอบได้ของที่อยากได้แล้วแล้วก็แอบเห็นอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็คิดว่าเดี๋ยวขากลับจะให้เขาไปเลือกก็เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับงานเทศกาลถนนศิลปะหรือว่า Art Lens จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่บริเวณถนนสะพานขาว ด้านข้างคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เป็นการเผยแพร่ผลงานวิชาการทางด้านทัศนศิลป์ การออกแบบงานหัตถกรรมแอนิเมชัน ภาพถ่าย ดนตรี และการแสดงของนักศึกษา เป็นการเปิดโอกาสให้คนหัวใจศิลป์ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่หลากหลาย และสร้างมูลค่าได้อีกด้วย